สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่เมรี่เองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Babychan How to How to นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการหาของ Prime หรือวิธีการใช้กุญแจ Relic นั่นเองค่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วนะคะ คงจะงงกันสินะคะว่าไอ้กุญแจพวกนี้เราจะหากันได้จากไหนนะคะ และจะใช้ยังไงนะคะ ถึงจะได้ชิ้นส่วนของ Prime ที่เราอยากได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อมีคนสงสัย เขาก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะรู้สึกว่าคลิปเก่าที่เขาเคยทำเนี่ยมันตลกมากๆ <laughs> รู้สึกอายนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับวิธีการหา Relics นะคะ เราสามารถหาได้จากภารกิจทั่วไปค่ะ แต่ภารกิจที่คนส่วนมากใช้ในการฟาร์มหามากที่สุดนะคะ ก็จะมี ภารกิจแรกนะคะ เฮเลเน่บนดาวแซเทิร์นค่ะ 2 IO บนดาวจูปิเตอร์ค่ะ 3 คาราอาซานะคะบนดาวอีริส และ 4 ไฮดรอนบนดาวเซตนาค่ะ เมื่อเราได้ Relic ที่ต้องการมาแล้วนะคะ การที่เราจะเอา Relic ไปใช้นั้น สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องปลดล็อก Mars Junction นะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลดล็อกตู้เก็บ Relic นะคะ หรือว่า Relic Refinement นั่นเองค่ะ สำหรับตัวตู้เก็บ Relic นั้นนะคะ เราสามารถใช้ Void Traces ที่เราได้จากการลง Void Fissure ในการอัปเกรด Relic ที่เราอยากใช้ค่ะ ซึ่งวิธีการอัปเกรดเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือให้เราเดินไปที่ตู้ค่ะ แล้วกดเลือก Relic นะคะ ที่เราต้องการจะอัปเกรด เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเลือกว่าเราอยากจะอัปเกรดเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสในการ drop ชิ้นส่วนที่หายากให้ drop ง่ายกว่าเดิมค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะอัปเกรดเป็นแบบไหนกันนะคะ เมื่อเราเตรียม Relic เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกภารกิจที่อยากจะลงได้เลยค่ะ ซึ่งโดยความชอบส่วนตัวแล้วนะคะ เขาจะชอบลงภารกิจประเภท Rescue หรือไม่ก็ Capture ค่ะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วดีนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลงหาของ Prime หลายๆอันนะคะ ก็สามารถเลือกภารกิจประเภท Non-Endless Mission ได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เราอยู่ในภารกิจนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บ Void Traces ที่ drop ตามพื้น แบบในคลิปให้ครบ 10 อันนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเปิดกุญแจได้ค่ะ และเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินไปถึงทางออก ตัวระบบจะสุ่มของรางวัลมาให้เราค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกของตัวเอง หรือจะเลือกของคนอื่นในทีมค่ะ สำหรับภารกิจประเภท Non-Endless Mission นะคะ ระบบจะสุ่มของรางวัลมาให้เราทุกๆ Wave หรือ Round สำหรับภารกิจ Defense และ Interception ค่ะ และสำหรับภารกิจ Survival นะคะ ระบบจะสุ่มของรางวัลมาให้เราเมื่อเราอยู่ถึง 5 นาทีค่ะ และเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะไปต่อ หรือว่าเราต้องการที่จะออกจากภารกิจค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะไปต่อนะคะ ในภารกิจ Defense หรือภารกิจ Interception เราสามารถกดคำว่า Button นะคะ เพื่อเลือก Relic อันต่อไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเราอยากจะออกจากภารกิจนะคะ เราก็แค่กดตรงคำว่า Extract ค่ะ สำหรับภารกิจ Survival นะคะ เราสามารถกดเลือกกุญแจที่ระบบเด้งขึ้นมาให้เราเลือก ถ้าหากว่าเราอยากจะไปต่อค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะออกจากภารกิจนะคะ เราก็แค่กดตรงปุ่ม Play without Relic ตรงด้านล่างขวาของจอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถวิ่งไปตรงทางออกเพื่อออกจากภารกิจได้เลยค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิธีการหาของ Prime หรือวิธีการใช้ Void Relic นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะปิดคลิปกันนะคะ เขามีวิธีการแลกของ Prime เป็นแต้ม Ducats สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะซื้อของจากบาโรกิเทียหรือ Void Trader ค่ะ สำหรับการแลกชิ้นส่วน Prime เป็นแต้ม Ducat นั้นนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ และยังสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ ซึ่งเราจะต้องเดินทางไปยังรีเลย์ซึ่งจะเป็นรีเลย์ไหนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเดินไปตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงตู้แรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกชิ้นส่วนที่อยากจะขายเป็นแต้ม Ducat ได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะง่ายนิดเดียวใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้เขาด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆมั่ว